เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
สวสมชายแสวงการอยู่ในสายครับ สวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีครับคุณวาสนพงศ์สวัสดีท่านผู้ฟัง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าทุกท่านครับอันนี้อันนี้ผมพูดตัวจริงนะไม่ใช่ เอ ไอ นะคุณว่า
<laughs> โอ้ใช่ เมื่อกี้ตกใจนักการเมืองปากีสถานอิรามข่านเราจำได้ดีนะฮะ ใช้เอ
ฮะ
ไอ หาเสียงจากในคุกพี่เอ อันนี้ผมก็อึ้งไปเพราะว่ามัน แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นตัวเขาพูด เพราะว่าอยู่ในคุกมันคงสื่อสารออกมาไม่ได้ น่าจะใช้ทีมงานในการเขียน speech เนาะ
เออไม่ครับ เดี๋ยวตอบให้
อืม เออ
มีมีสองเหตุการณ์ที่ขอพูดก่อนวันก่อนก่อนเนี่ยเออเราเห็นคลิปที่คนส่งมาให้ผม
อืม
เออเขาก็คงเป็นในโซเชียลแหละที่โจไบเดนพูดภาษาจีนน่ะ
อ๋ออันนั้นอันนั้นเห็นอันนั้นเป็นเป็น fake ของเอไออ่ะเข้าใจ
อ่าอะไรก็ก็สามารถทำให้ให้ให้ทั้งการ create เรื่องและเอ่อตัวปากตัวภาษาเนี่ยสอดคล้องกันหมดนะ
ใช่ คือ ชายชายปากปากตรง
อันที่สองเนี่ยนะครับ
แล้วก็พูดเป็นภาษาจีน แล้วเราก็เห็นสีจิ้นผิงประธานาธิบดีสีจิ้นผิงพูดภาษาอังกฤษแบบ โอ้โห accent แบบฝรั่งเลย ซึ่งก็ไม่ใช่ก็เป็นเอ
แต่จริงๆสีจิ้นผิงก็พูดภาษาอังกฤษได้อยู่แล้ว
ไอเหมือนกัน ใช่ฮะ แต่อันนี้คือพูดแบบเป๊ะมากสำเนียงแบบฝรั่งอังกฤษมากยาวเหยียดเราก็เราก็ทราบคือท่านก็พูดได้อยู่แล้ว แต่ว่าท่านก็ไม่ได้สำเนียงอย่างนั้น นี่เราก็ตื่นเต้นปรากฏว่าเออเราก็เข้าใจเป็น
อ่าอ่า
เอ ไอ เหมือนไบเดนพูดจีนอย่างเงี้ยพี่พี่เอ๋มันมันมัน fake ได้
อ่าและและและอันหลังสุดเนี่ยคือ ปูติน ให้ เอ ไอ สัมภาษณ์ปูติน
ฮะอาใช่
ได้เห็นไหม
เห็นแล้ว
อ่า
ปูตินที่เป็นเอ
อ่า
ไอ สัมภาษณ์คุยกับปูตินที่เป็นมนุษย์ ซึ่งปูตินที่เป็นมนุษย์เนี่ยเป็นคนเป็นปูตินนะนะน่าเสียนิดนึงนะพี่เอคือคือผมเข้าใจว่าความที่เขาเป็น เค จี บี เก่าไงเขาต้องตกใจว่าเฮ้ยถ้าถ้า เอ ไอ เหมือนคือเขาก็ตกใจว่าเหมือนเขามากเสียงก็เหมือนหน้าก็เหมือนและเขาก็บอกว่าแต่จะตัวเขาเนี่ยมีตัวเขาคนเดียว คือเป็นเด็ก
อืม
มหาวิทยาลัยของเอ่อที่รัสเซียเนี่ยทำ เอ ไอ เหมือนปูตินมากคือมันสะเทือนความมั่นคงอะผมเข้าใจท่านปูตินต้องตกใจอ่ะโอ้
ครับ
อืม
ก็ก็ก็พูดเพราะว่าพอนึกภาพวันนั้นในห้องที่ปูตินแล้วก็ที่เขาทำกันอยู่นะ
ฮะ
ก็ก็เคยไปประชุมร่วมกับตอนท่านปูตินแถลงแบบเนี้ยนะเราก็เออนึกภาพถึงบรรยากาศที่ตอนที่ไปรัสเซียเนี่ยเอ๊ะเราก็นึกว่าเอ๊ะถ้าเราอยู่ในห้องนั้นเนี่ยแล้วแล้วเป็นเหมือนที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะรู้สึกยังไงนะอันนี้
ครับ ครับ
กลับมาที่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะมีสองสองเรื่องแต่มันพัฒนาขึ้น การเลือกตั้งคราวที่แล้ว การเลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ยใช้ เอ ไอ นะครับ
ฮะ
โดยเครื่องที่ผมบอกแล้วว่า สองแสน เครื่องในการยิงวันละหกสิบแปดล้านครั้ง
อืม
ในการแบ่งแยกข้อมูลไปหาเสียงแต่ว่าอันนั้นยังไม่ได้เป็นแบบที่นักการเมืองปากีสถานทำนะแต่เป็นการสร้าง
ฮะ
fake news สร้างความเชื่อ สร้างความศรัทธาผมยกตัวอย่างสสจังหวัด ตะวันออกภาคตะวันออกที่มีคนเดียวแล้วกันนะไม่บอกจังหวัดเขาอะ
อือฮึ ครับ
วันเลือกตั้งชนะโดยไม่กล้าออกจากบ้านนี่ย้ำนะ
อืม
เพราะได้ใช้ เอ ไอ และการโฆษณาชวนเชื่อ โดยไม่ต้องออกหาเสียงเลย
ฮะ
ไม่เคยพบปะประชาชนเลยทำไมไม่กล้าออกจากบ้านครับ เพราะตกใจว่าตัวเองได้เป็นสส แล้วกลัวว่าชาวบ้านเนี่ย
เออ
จะมาขอความช่วยเหลือแล้วไม่รู้จะช่วยยังไง
ฮะ
เพราะไอ้สิ่งที่มันคิดให้ในการหาเสียงไม่ว่าจะเป็นนโยบายสามร้อยนโยบาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยตัวเองยังไม่รู้มันคืออะไรเลย
เออ
ไม่รู้จะตอบอย่างไร
ฮะ
นี่นี่คือปัญหาข้อดีและข้อเสียคนไทยที่ไปเลือก ที่จังหวัดนั้นนะ
ฮะ
คือผมเคยมีญาติเป็นสสจังหวัดนั้นแหละแล้วก็มีคนรู้จักกันมากๆสนิทกันมากเป็นสสสวที่จังหวัดนั้นผมก็ถามมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เขาก็บอกเขาก็งงเพราะเด็กคนเนี้ยไม่เคยออกจากบ้านเลยแม้แต่นิดเดียว อยู่แต่คอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ใช้การโฆษณาชวนเชื่อของพรรคและ
อืมอืม
เอ ไอ เนี่ยนะครับ
ครับ
ในการหาเสียงเลือกตั้ง นี่คือวิกฤตการเมืองที่ที่เปลี่ยนไปคราวที่แล้วสร้างความเชื่อใหม่ให้กับคนเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่นักการเมืองปากีสถานทำเนี่ยนะครับ
อืม
เออก็อาจจะจับได้นะคือคือทำให้เห็นว่า ส่งส่งไปหาเสียงเป็นคลิปเป็นอะไรก็ตามที่อยู่ในคุกกันนะครับ
ครับ
เออ แต่ก็ ผมไม่รู้คนปากีสถานกับคนไทยใครจะโง่กันนะ ที่ใครจะฉลาดกว่ากันนะเออเพราะว่ามันคงมีคนทำ
<chuckles> โหพี่ อาจจะพอกัน
เอ ไอ หรือคนมีข้อมูล หรือนักข่าวทำหน้าที่ก็บอกว่าไอ้หมอนี่มันอยู่ในคุกอ่ะ
อืม อืม
ปากีสถานจะอาจจะฉลาดคนไทยก็เลยบอกเฮ้ยเรื่องนี้มันก็เฟกนะไม่เชื่อ
อ่า
แต่คนไทยจะเชื่อก็ได้นะ
อ่า ฮะฮะ
เพราะวันนี้ยังยังยังเชื่อเลยว่ามีคนอยู่ชั้นสิบสี่
อืม ฮะฮะ
นะ
อืม
ก็โดยสรุปก็คือว่า การเมืองนะครับได้นำเทคโนโลยีในการสื่อสารนะครับทั้งข่าวจริงข่าวปลอมการสร้างละครปาหีการเมืองทั้งหลายมาหลอกประชาชนทั้งโลก
ฮะฮะ อืม
สรุปอย่างนี้เลยนะ
ฮะ
โดยเครื่องมือต่างๆไม่ว่าจะเรียกว่า เอ ไอ ไม่ว่าจะเป็น
โรบอท
Fake News ไม่ว่าจะเป็นการสร้างภาพพจน์ปลอมจอมปลอมขึ้นมานะครับในโลกและจะสร้างความยุ่งเหยิงมากขึ้น
อืม ฮะ ครับ
นะครับเนื่องจากว่า หนึ่งคือคนตัดสินใจด้วยเชื่อว่าตัวเองคือเสียงข้างมากแล้วถูกทุกอย่าง
ฮะ
รวมถึงความถูกต้องด้วยเสียงข้างมากคือความถูกต้องโจรร้อยคน บอกว่าไปปล้น ชนะพระ หนึ่งรูปที่บอกว่าไปนั่งสมาธิอ่ะเพราะว่าโจรบอกว่านี่คือความถูกต้องนะครับวันนี้เราจึงเห็นสังคมวิบัตินะครับโลกก็จะโกลาหลมากขึ้นนะครับแล้วก็
อืม ฮะ
สิ่งที่คนไทยยังไม่ได้เตรียมพร้อมก็คือการการเปลี่ยนแปลงที่เรากำลังจะ ทำลายชาติตัวเองด้วยการไร้รากและเชื่อว่าความคิดนั้นถูกเสมอนะครับโดยไม่ได้รับฟังประวัติศาสตร์หรือไม่ได้ศึกษาเบื้องลึกหรือไม่ได้ทำการ cross check double check เพราะนะครับคุณว่าเล่าเรื่อง
อือฮึ
cross check double check นะ
ฮะ
วิกิพีเดียเนี่ยนะ มันถูกไอ้ที่เด็กๆเขาไปค้นนะหรือ Google Search นะครับ
เออเออ
ผมก็เข้าไปนะมันเข้ามาของผมเนี่ยมันโดนประจำเลยนะเช่นไปเปลี่ยนศาสนาผมเป็นคริสต์บ้าง
ใช่ ใช่ใช่
หรือเปลี่ยนผม
คือ คือต้องเข้าใจก่อนว่าวิกิพีเดียเนี่ยมันไม่ใช่คัมภีร์นะหมายความว่ามันเปลี่ยนได้โดยคนที่เข้าไปแก้ได้คือมันเป็นข้อมูลในสังคมออนไลน์ที่มีแนวคิดว่าให้คนที่มีความรู้หรือความเข้าใจต่างๆได้เข้าไปแก้มันทีนี้มันมีคนเข้าไปแก้มันให้กลายกลายเป็น fake news กลายเป็น fake content กลายเป็นของปลอมอย่างพี่เอโดนอย่างเงี้ยโดนแกล้งหรือโดนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
ทีนี้
ไอ้ข้อมูลเหล่านี้มันไม่ตรง
ทีนี้มันมีคนซ้อนอย่างนั้นอีกคุณว่ารู้เปล่า
ฮะ
มันเข้าไปซ้อนอย่างนั้นเนื่องจากว่าพอไปแก้วิกิพีเดียแล้วเนี่ย
อ่า
มันก็ป้องกันตัวเองว่าถ้าไม่มีฐานข้อมูลเป็นการบรรยายมากไปเนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่อเราก็สามารถเข้าไปแก้กลับได้แต่
อืมอืม
ตอนนี้มันมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง
ฮะ
นะผมไม่เอ่ยนะเข้าไปซื้อหุ้นในหนังสือพิมพ์
ฮะ
ไทย
อ่า
หนังสือพิมพ์ขาวดำฉบับใหญ่เข้าไปดูแลกองบกศิลปวัฒนธรรม
ครับ ฮะ
ในบรรณาธิการและหนังสือต่างๆ เพื่อสร้างแหล่งที่มา
อืม อ๋อ
ของข้อมูลเท็จ เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์เลยนะ
อืม ใช่
อยากจะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์รัตนโกสินทร์อยากจะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ กรุงธนบุรีอะไรก็แล้วแต่นะในการต่อสู้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ ครับ
เขาจะไปเขียน หนังสือลงก่อน
อ่า
นะโดยความเห็นของนายกนายกขอเนี่ยคล้ายๆกับไอ้ ดุษฎีนิพนธ์ที่มีปัญหาของ
อ่าใช่เลย
จุฬา
ใช่เลยครับครับที่อาจารย์อาจารย์ชัยยันออกมาเปิดเผย
แล้วก็แล้วเวลาเขาก็จะ หยิบข้อมูลเนี้ยมามา
ครับครับ
refer อ้างอิงถึง
อ่าใช่
งานของหนังสือพิมพ์ นิตยสารศิลปะวัฒนธรรมฟ้าเดียวกันอะไรเนี่ยว่าไปเรื่อยนะครับ
ฮ่าฮ่า ครับก็คือเวลา
เนี่ย นี่คือวิธีการ
เออเวลาที่เราเข้าไปวิกิวิกิพีเดียเนี่ยเราไปเจอข้อมูลเท็จก่อนอันนั้นก็แก้ง่ายใช่ไหมเราก็เลย cross check กลับไปในแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ปรากฏว่ามันมีการไปเขียนหรือไปสร้างแหล่งข้อมูลที่เราเข้าใจว่าเชื่อถือได้เนี่ย ให้มันเป็นข้อมูลเท็จไว้อีกอันหนึ่งหรือสองอันเพื่อจะ cross check double check แล้วยังปลอมอยู่ซึ่งอันนี้มันลึกล้ำมากพี่เอ๋อย่างที่มันเกิดขึ้นว่า
นะครับ แล้วแล้วเกิดขึ้นจริงในประเทศไทยนะทำมาประมาณสองปีแล้วนะครับ
ใช่ ครับครับ
แล้วทีนี้มันก็ย้อนกลับมาทำให้วิกิพีเดียเนี่ยเชื่อว่าข้อมูลนั้นจริงไง
ใช่ใช่
แล้วก็เลยกลายเป็นข้อมูลจริง ซึ่งคนไปแก้ข้อมูลจริงข้อมูลที่ได้เป็นจริงเนี่ยแก้ไม่ได้
อืม ฮะ
เพราะเพราะผมผมผมจะไปแก้นะผมกลายเป็นข้อมูลเท็จ เพราะข้อมูลเท็จน่ะมันกลายเป็นจริงไปแล้ว
ใช่ เพราะแหล่งแหล่งอ้างอิงเนี่ยมันกลายเป็นเท็จไปแล้ว ซึ่งอันเนี้ยมันเกิดขึ้นในในงานเขียนที่ที่พี่เอยกมา ก็คือไปอ้างอิงแหล่งข้อมูลที่เป็นหนังสือพิมพ์ Bangkok Post ปรากฏว่า Bangkok Post เขาต้องมาออกตัวว่ามันไม่มีข้อมูลอย่างที่อ้างอิงไป คือไปอ้างอิงไว้ในวิทยานิพนธ์แล้วก็เอาวิทยานิพนธ์เนี่ยมาแปลงให้กลายเป็นหนังสือ ซึ่งเป็นหนังสือเหมือนนิยายอ่ะเป็นเป็นหนังสือที่กึ่งเป็นหนังสือเอ่อเอ่อเรื่องจริงอย่างเงี้ยเป็นหนังสือประวัติศาสตร์เชิงวิชาการ
ใช่ครับแล้วก็ แล้วก็ผมเนี่ยเคยเข้าไปค้นจำชื่อหนังสือไม่ได้นะนั่นจะเป็นหนังสือพิมพ์สุภาพบุรุษ
ครับ
หนังสือพิมพ์อะไรสักอย่างเนี่ยผมก็เข้าไปค้นนะครับในฐานะ มีคนมาปรึกษาตอนนั้นเราทำงานวิจัยเรื่องอื่นอยู่
อืม
แล้วก็บอกว่าเอ๊ะคุณเป็นเอ่อ journalist เก่าเนี่ยคุณคุณจำได้ไหมอะไรบอกเฮ้ยผมเกิดไม่ทันหรอกไอ้สองสี่เนี่ยแต่ว่าผมจะค้นให้
เออ ฮะ
ผมก็เข้าไปค้นให้ปรากฏว่าไม่มีเหมือนกัน
อืม
อ่าไม่มีการลงข่าวแบบนั้นไอ้เหมือนกันนะ
อืมอืม
ที่อันนี้กำลังยกตัวอย่างว่า เอ ไอ กับ Fake News กับอะไรเนี่ยมันซ้อนทับกันมากมันมัน
ใช่
มันแบบมัน complicate อ่ะมันมันเพราะฉะนั้นเนี่ย
มัน มันซับซ้อนอืม
มันซึ้งมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ขออนุญาตเรียนท่านผู้ฟังนะครับผมยังเชื่อใน ท่านผู้ฟัง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าแล้วก็
ครับครับ
อยากจะบอกว่าปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่ของบ้านเมือง
ใหญ่มากซึ่งประ
นะครับเรื่องไทยและโลกเราต้องหาทางที่จะ
ประ ประวัติประวัติ อืม
สร้างภูมิคุ้มกันของเราขึ้นมานะครับในการรับรู้ข่าวสาร
ครับ โอ้เราเราก็สร้างยากพี่เออันนี้การนำเข้าข้อมูลเป็นเท็จถ้าเป็นแหล่งอ้างอิงนะอันนี้มันน่าจะมันน่าจะมีหน่วยความมั่นคงหรืออะไรต้องทำแล้วล่ะเพราะว่าลำพังเรายาก ประวัตินักการเมืองบางคนก็ใช้วิธีนี้พี่เอ อันนี้เราก็ทราบกันอยู่ดีซึ่งกำลังจะซึ่งกำลังจะรอลุ้นคดี
ครับ ก็ ทีนี้ปัญหาที่สองที่อยากจะพูดวันนี้คือเรื่องของสื่อ
ครับ
นะครับเมื่อเช้าเนี่ยได้รับสื่อสารจากเพื่อนคุณว่านี่แหละไม่บอกชื่อแล้วกันนะตอนนี้เขาจัดรายการ
อือฮึ
YouTube อะไรเนี่ยแล้วผมก็ได้รับสื่อสารจากนักข่าวอดีตนักข่าวต่างประเทศ ที่เป็นคนไทยนะแล้วก็หลายๆที่ก็ก็มีกลุ่มเล็กๆที่เขียนสื่อสารถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เหตุการณ์ข่าวสารเนี่ยมันเปลี่ยน เปลี่ยนเพราะรัฐบาลและหน่วยล็อบบี้ยิสต์ของรัฐบาลเนี่ยทำงานเหมือนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่ผมเป็นอุปนายกสมาคมนักข่าว
อืม
นะครับก็คือการเข้าไปครอบงำสื่อ ด้วยวิธีเงียบๆด้วยการใช้งบโฆษณา
อืม
นะครับตอนผมเล่าถึงปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับรัฐบาลเรืองอำนาจขณะนั้นเนี่ยนะครับ
ฮะ
เข้าไปแม้กระทั่งการเช็คหุ้นของจะพยายามเช็คหุ้นของมติชน
อืมอืม
นะครับแล้วตอนนั้น
ฮะ จำได้
บรรชัยบุญปานกับพวกก็กำลังสู้อยู่นะครับ ผมในฐานะ สมาคมนักข่าวก็เข้าไปช่วยเหลือนะครับแต่ตอนหลังเขาก็ปรับเปลี่ยนไปเนาะ
อืมเขาก็ขายพี่
ทีนี้เรื่องที่สองก็คือการตัดงบโฆษณาทั้งหมดของ
<laughs> ฮะ
วงสื่อการสื่อเพราะสื่อตอนนี้กำลังอยู่ในช่วง disrupt นะครับ
อ่าฮะ
ก็โดนตัดไม่รู้คุณว่าโดนด้วยหรือเปล่า
โธ่
เสนอข่าวในเชิงที่เป็นลบต่อรัฐบาลเนี่ยนะครับ
ฮะ
เขาก็จะสั่งตัดงบทั้งราชการและงบผ่านเอเจนซี่ทั้งหมด
อืม
สามคือเข้าไปล็อบบี้ถึงตัวเจ้าของบรรณาธิการ เดินสายเช่นพาขึ้นเครื่องบินไปเที่ยวต่างประเทศแบบเดียวกับในรัฐบาลของ คุณปูนะครับนักข่าวก็จะ
อือฮึ
ถูกเตรียมคำถาม นายกรัฐมนตรีก็จะเตรียมคำตอบนะครับตอบเฉพาะคนที่อยากตอบจะสังเกตนายกใช้คำว่าคำถามต่อไปคำถามต่อไปนะครับแล้วจะเลือกตอบเฉพาะที่ทีมงาน
<chuckles>
ได้ไปเตรียมไว้แล้วนี่คือกำลังเกิด
ฮะ
fake news ขึ้นในประเทศไทย
ฮะ
สังเกตข่าวของรัฐบาลผมยืนยันนะ ผมไม่ได้เป็นอริกับรัฐบาลแต่ผมทำหน้าที่ตรวจสอบว่ารัฐบาลทำงานยังไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบวัน ยังไม่ผ่าน probation ความจริง honeymoon period รัฐบาลมีหกเดือน
อือฮึ
แต่รัฐบาลนายหนึ่งท่านนายกลาพักร้อนเสร็จแล้ว เพราะอะไรเขากล่าวหาว่าท่านนายกกำลังหลบ ครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันที่จะเกิดขึ้น
อ๋อ
ในวันที่เท่าไหร่
หลบเรื่องชั้นสิบสี่อ่าอ่า
ยี่สิบสองนี้
ครับครับ
ที่ ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ครับ
ที่นำตัวคุณทักษิณไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่จะต้องทำความเห็นผ่านอธิบดี ผ่านปลัดกระทรวง และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมว่าเห็นชอบให้คุณทักษิณอยู่เรือนจำ ให้อยู่โทษทีอยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ให้โรงพยาบาลตำรวจต่อไปหรือไม่โดยความเห็นแพทย์ประกอบซึ่งสังคมไม่ได้รับทราบว่าคุณทักษิณป่วยหนักเป็นโรคอะไรนะครับเพราะคุณทักษิณแจ้งต่อแพทย์และมาแจ้งต่อคณะกรรมาธิการ
อือฮึ
ผมและกรรมาธิการการสาธารณสุขว่าไม่ประสงค์จะแจ้งโรคภัยให้ทราบเราจึงตรวจไม่ได้เราก็รู้แค่สี่โรคที่เป็นใช่ไหม
อืม ฮะฮะ
ซึ่งก็เป็นโรคคนคนแก่ปกตินะความดันสูงเลือดตีบกระดูกเสื่อม
<chuckles> คนแก่ <chuckles> ฮะ ฮะ
โรคติดโควิดมาไม่มีโรคอะไรที่เป็นภัยร้ายแรงถึงขนาดอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบวันถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบวันสี่โรคนี้นะ ผมว่าเราต้องคืนใบแพทย์ไปไปประกอบโรคศิลป์ของแพทย์โรงพยาบาลตำรวจทั้งหมดนะ
อืม อืม
นะทีนี้มันก็กลับมาว่า นายกลาพักร้อนเพราะอะไร คำถามก็คือว่า อาจจะมีการประกาศให้หนึ่ง โรงพยาบาลตำรวจเป็นสถานที่ควบคุมไหม ถ้าโรงพยาบาลตำรวจเป็นสถานที่ควบคุม ก็ก็ยุ่งเหมือนกันนะใครไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจต่อไปเข้าเข้ากับเข้าคุกอ่ะ อันนี้โจ๊กนะอันที่สองคือ
อ๋อ เหมือนเหมือนโรงพยาบาลราชทัณฑ์อย่างเงี้ยเหรอพี่เออย่างนี้เหรอคล้ายๆอย่างนั้นเหรอเหมือนคล้ายๆโรงพยาบาลราชทัณฑ์อย่างนี้เหรอให้โรงพยาบาล
ไม่ อะไรนะ มันไม่ใช่อ่ะคือคือโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยคุณทักษิณถ้าเป็นแค่สี่โรคนะ
ฮ่าฮ่า
ก็กลับไปรักรักษาพักฟื้นได้ผมยืนยันนะ
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
ไปได้เลย เพราะยังไม่ได้มีอาการหนักมาก
อืมอืม
ถึงขนาดที่เอ่อจะโรงพยาบาลราชทัณฑ์รักษาไม่ได้อ่ะ
ฮ่าฮ่า
คือถ้าถ้าเป็นโรคอื่นนะต้อง สูเป็นมะเร็งขั้นสี่นะ
อืม
stage สี่นะเป็นเป็นโรคไตวายนะเป็นโรคอะไรเนี่ยผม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 จะบอกให้เห็นด้วยว่าคุณทักษิณอาการหนักต้องอยู่ต้องอยู่โรงพยาบาลตำรวจหรืออาจจะต้องส่งตัวไปจุฬารามาศิริราชก็ว่าไปเนาะ
อ่าฮะ
แต่แต่เท่าที่ทราบมันมีแค่นี้จริงๆเนี่ยพอมันมีแค่นี้จริงๆเนี่ยสังคมก็เลยไม่เชื่อไง
ฮ่าฮ่า อืมอืมอืม
นะครับ วันนี้คปทเขาก็ ก็จะมายื่นหนังสือผมตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งเขาก็ไม่เชื่อ ผมก็ต้องรับเรื่องเพราะว่าเราก็สอบมาตลอดอันนี้
ฮะ
อันนี้เป็นปัญหาของข้อมูลข่าวสารที่ เชิญแพทย์ใหญ่ตำรวจมาท่านก็มอบรองแพทย์ใหญ่ซึ่งซึ่งมีท่านหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่แพทย์นะ
ฮะ
มาชี้แจง รองที่ดีราชทัณฑ์มาแทนที่ดีสองครั้ง
อืม
ก็ตอบ บอกว่าเป็นความเห็นของแพทย์แพทย์ก็ตอบว่าเป็นความเห็นของราชทัณฑ์ในการเอาตัวกลับ
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ยมันโยนกันไปโยนกันมาผมก็
แล้ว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 เชิญมาพร้อมกันมีมีเชิญมาพร้อมกันไหมพี่เอกคือนั่งอยู่ด้วยกันนี้มีไหม
ผมว่า พร้อมกันนั่งต่อหน้าด้วย
อ้าวแล้วทำไมโยนแล้วยังโยนได้เหรอ
ก็โยนกันต่อหน้ากรรมาธิการนี่แหละ
ก็โยน โอ้
ผมผมเล่าเรื่องกรรมาธิการต่างประเทศตอนผมเป็นรองประธานเมื่อตอนที่ออกหมายแดง อินเตอร์โพลของคุณยิ่งลักษณ์หลังจากที่คุณยิ่งลักษณ์หนีไปเพราะศาลฎีกาตัดสินจำคุกคดีจำนำข้าวเนาะ
ครับ
เชิญมาสองครั้งอ่ะ ตำรวจราชทัณฑ์เลขาศาลอะไรต่างๆนะ อัยการ ต่างคนต่างอัยการกับตำรวจบอกว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจในการไปออกหมายจับ
ฮะ ฮะ
ตำรวจบอกว่าเป็นหน้าที่ของอัยการ ที่ต้องออกหมาย
อ่ะ
ตำรวจมีหน้าที่ไปติดตาม เชื่อไหมผมบอกงั้นโอเคกลับไปทำงานใหม่หนึ่งเดือนข้างหน้ามาเจอกัน
ฮะ
มีความคืบหน้าไหม ก็มารายงานกรรมาธิการว่ามีความคืบหน้า แต่ว่า ทั้งสองฝ่ายบอกว่ายังไม่ได้รับเอกสารระหว่างกันเลย
อ๋อ
ผมบอกเอาอย่างนี้ขออนุญาตสำเนาให้ผมหน่อยได้ไหมผมขอดูเอกสารท่านทั้งสองทั้งอัยการและตำรวจอ่ะ
ฮะ
ผมก็ไปถ่ายสำเนา พอเผื่อเลยนะว่างั้นกรรมาธิการจะเก็บไว้อีกส่วนหนึ่ง ผมสลับกันได้ไหมครับเอกสารอัยการเนี่ยส่งให้ถึงตำรวจแล้ว เอกสารตำรวจส่งให้ถึงอัยการแล้วผมส่งต่อหน้ากรรมาธิการเลย
อ่า
แล้วบันทึกไว้ว่าท่านได้รับแล้วนะไอ้นี่หายไปเดือนหนึ่งท่านบอกท่านส่งไปถึงกันเนี่ย ไม่รู้มันส่งยังไงนะ
อืม
ถ้าเป็นสมัยนี้เขาใช้อะไรนะ Lalamove ใช้ Grab ครึ่งครึ่งวันสองชั่วโมงก็ถึงแล้ว เขาส่งกันไปเหมือนกันเลยตำรวจกับอัยเอ่อโรงโรงพยาบาลตำรวจกับกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็มารายงานกับกรรมาธิการได้เท่าที่ผมเล่าเนี่ย
ฮะ ฮะ
แล้วถามว่าคุณวาดฟังท่านผู้ฟังฟังแบบเนี้ย รู้เรื่องไหมคุณทักษิณป่วยเป็นอะไร
ไม่รู้หรอก
รู้ไหมว่าใครใครสั่งให้คุณทักษิณกลับหรือไม่กลับได้
อืม ก็ไม่รู้อีกว่าตกลงแล้วเป็นหมอหรือเป็นราชทัณฑ์อืม
โอ้เพราะนั้นเนี่ย แต่ความจริงมันมีหนึ่งเดียวครับ
ฮะ
แล้วแล้วความจริงที่ต้องมีคนรับผิดชอบเนี่ยมันไม่ใช่หนึ่งเดียวสิทีนี้ ผมผมก็ออกข้อสอบนิติศาสตร์การเมืองเล่นๆเนาะ
<chuckles> ครับ
ไม่ได้หมายถึงกรมไหนนะลองไปพิจารณาดูบอกว่าถ้าถ้ามีนักโทษเทวดาออกจากคุกเพราะระเบียบนี้ที่จะใช้ในวันที่ยี่สิบสองนี่ก็รู้แล้วแต่ผมผมเชื่อไม่กล้าใช้นะแต่ผมจะเล่าว่าเขาจะใช้กับใคร
ฮะฮะ ครับ
เพราะ ถ้ามีคนออกจากคุกจะมีคนเข้าไปคุกแทน
ฮะ
ข้อหนึ่งหมอคุณว่าลองลองถามกันบ้านเล่นๆนะข้อสองอธิบดี ข้อสามปลัด ข้อสี่ รัฐมนตรีข้อห้าถูกทุกข้อคุณว่าคุณว่าว่าใครเข้าไปคุกแทนดิ
โอ้โห โอ้โหคือเรื่องนี้พอร้อยยี่สิบวันเนี่ยตามกติกาที่เขียนไว้ในกฎหมายคือ เอ่อปลัดเนี่ยคือหน่วยฝ่ายข้าราชการประจำเนี่ยต้องแจ้งต่อรัฐมนตรีซึ่งหมายความว่ารัฐมนตรีต้องมีข้อมูลเพื่อจะตอบประชาชนได้อันนี้หลักการก่อนนะพี่เอ๋เนาะทีนี้ทราบว่าคุณทวีเนี่ยท่านก็ท่านก็กระเทียงกระเทียงกันนะจริงๆก็หาทางตอบไม่เป็นตอบได้ก็ตอบนะตอบอะไรแล้วถูกด่าก็ก็ต้องตอบอ่ะเออแต่อีกเพราะ พอเมื่อกี้สักครู่แล้วถามว่ามันใครผิด โอ้พี่เออันนี้ก็ยากจังเลยข้อนี้ขอข้ามไปทำข้ออื่นก่อนเดี๋ยวค่อยค่อยกลับมาทำข้อนี้ใหม่
คือ ตอบข้อตอบข้อห้าได้เลยถูกทุกข้อ
<laughs> ถูกทุกข้อใช่ไหมโอ้ยตาย
ใช่เพราะอะไรครับเพราะว่ามันเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
อืม อ่าอ่า
หมอก็บอกว่าเป็นเรื่องของตำรวจในการเอากลับเอ้ยเป็นเรื่องของราชการราชการก็ตอบว่าเป็นเรื่องของของหมอ
ฮะ ครับ
คือมันไม่ได้ครับ
อืมอืม
คนคือการพิสูจน์ในศาลหรือในปปชเนี่ยมันง่ายมากพฤติกรรม
อ่ะพี่เอกคือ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 วัดทวนนิดนึงฮะฮะวัดทวนนิดเดียวคือร้อยยี่สิบวันเนี่ยมันคือเวลาที่กำหนดไว้ว่าฝ่ายราชการประจำเนี่ยอาจจะปลัดหรืออธิบดีเนี่ยนะต้องส่งข้อมูลแจ้งรัฐมนตรีหมายความว่ารัฐมนตรีต้องตอบคำถามได้อันนี้หลักการก่อนเนาะแต่ว่า
นะครับ เรื่องนี้จะไปสู่ปปช ต้อง
แต่ว่าในกฎหมายที่บอกว่าจะออกไปได้เพื่อจะใส่กำไล อี เอ็ม หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันต้องเลยหกเดือนคือคือหกเดือนหรือหรือหนึ่งในสามของเวลาที่ที่ที่อยู่ในเรือนจำและในกรณีเนี้ย
อย่างใดมากกว่ากัน
คือ อ่าอย่างไรมากกว่ากันหมายความว่ามันต้องหกเดือนถูกไหม
เป็นไปตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์มาตรา ห้าสิบสอง วงเล็บเจ็ดซึ่ง
โอ้เป๊ะ
ผมออกไว้เอง
ใช่ต้องหกเดือนถูกไหมไม่ในกรณีนี้ต้องหกเดือนเพราะว่าถ้าหนึ่งในสามมันคืออ่าเพราะฉะนั้นก็จะไปกุมภาพันธ์อย่างที่ว่า
หกเดือนหกเดือนคือครบยี่สิบสองกุมภาพันธ์ แต่ทีนี้ถ้าจะมาใช้ใช้ระเบียบเนี่ยโดยจะอ้างเรื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเนี่ยเพราะว่าเลี่ยงเลี่ยงที่จะไม่ต้องให้รัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีรับทราบเนี่ยมันก็จะมีปัญหาซึ่งผมก็บอกว่าผมเนี่ยยังไม่เชื่อว่าเขาจะใช้อันนี้ให้คุณทักษิณออกนะอันนี้พูดตรงๆนะเพราะว่าข้าราชการจะเสี่ยงติดคุกมาก
ครับ อ่า ครับ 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 อืมครับ
นะครับแต่แต่เงื่อนไขนี้จะไปถูกใช้กับใครครับอ่ะฟังกันดีนะ
ครับ
อดีตรัฐมนตรีอดีตข้าราชการประจำ นะครับที่ถูกจำคุกคดีจำนำข้าวมีตั้งแต่อธิบดี เลขากรมผู้อำนวยการกอง อันนี้จะสอดคล้องคล้ายกับโครงสร้างของกรมราชทัณฑ์ปัจจุบัน
ครับ
ถ้าไปเป็นคณะกรรมการที่นาในในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยวันหนึ่งก็มีรัฐมนตรีสองคนติดคุกอดีตนายกก็หนีหลักต่างประเทศ
ครับ
นะครับ วันนี้ติดคุกก็มีตั้งแต่สิบหกปีสามสิบสองปีสี่สิบแปดปีห้าสิบสองปีห้าสิบแปดปี
ครับ
แต่ที่ผมทำจดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสองฉบับ เพราะมีการลดโทษแบบนี้แบบแฮตทริก วิธีการทางเทคนิคเล่าซ้ำอีกครั้งหนึ่งคือการเลื่อนชั้นจากนักโทษชั้นกลางเป็นชั้นดีชั้นดีเยี่ยม
ฮะ
และชั้นเยี่ยมสามครั้ง ในหนึ่งปี ทุก ไตรมาสเลื่อนไปแล้วไปรอพระราชทานอภัยโทษโดยเข้าเกณฑ์ที่พระองค์ท่านไม่มีทางทราบแต่พวกข้าราชการกรมราชทัณฑ์สมัยนั้นนะครับและรัฐมนตรีหรือใครก็ตามแบบแอบทำให้ก็ตามเนี่ย
อืม
ให้นักโทษเหล่านั้นไปอยู่ในคิวขอรับพระราชทานอภัยโทษ
ครับ
จากโทษห้าสิบแปดปีคุณว่าถ้าผมไม่ไปยั้งไว้และท่านนายกประยุทธ์ไม่ตั้งอาจารย์เข็มชัยและวันนั้นคนที่เป็นเลขาคณะพิจารณาคือท่านพงษ์สวัสดิ์ซึ่งปัจจุบันคือปลัดกระทรวงยุติธรรม
อืม จำได้ อืม
คดีนั้น คดีห้าสิบแปดปีเหลือเท่าไหร่รู้ป่ะคุณวาด
ฮะ
เหลือสิบเอ็ดปี
ใช่
ปัจจุบันนี่นะ เหลือสิบเอ็ดปี
อืม
แล้วรัฐมนตรีบุญทรงเนี่ยจำคุกมาแล้วหกปีเจ็ดเดือนหรือประมาณเจ็ดปี
ครับ ครับ
ขณะนี้อยู่ในเกณฑ์ตามกฎกระทรวงได้รับการพักโทษแล้วครับ
อา
อ่าเห็นไหม
ฮะ
ระเบียบพักโทษเนี่ยจะใช้ได้แต่คุณบุญทรง คุณพงษ์สารผล
อืม ครับ
ท่านอดีตอดีตอดีตที่ดีมาสร้อยพลอยคุณผอที่คำพรอะไรเนี่ย
ฮะ
ในคดียำข้าวหมดเลยรวมทั้งเสี่ยเปียงด้วยซึ่งตอนนี้เสี่ยเปียงเนี่ย
ฮะ อา
ก็ย้ายจากโรงพยาบาลพระรามเก้าที่เราทักไปอยู่โรงพยาบาลรามาแล้วนะครับ
อ้อ
แต่คดีที่สองยังอยู่ก็เลยต้องถูกขังอยู่แต่คนอื่นจะได้ออกจากคุกตามระเบียบนี้
ๆอา ครับ
คำถามที่ วันที่วันจันทร์หน้านะครับได้เชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเชิญท่านปลัดกระทรวงยุติธรรมเชิญท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์เชิญประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนมาสอบถามในคณะกรรมาธิการที่ ผมเป็นประธานและมีมติ ที่ประชุมเชิญท่านมาวันจันทร์หน้าเวลาบ่ายสองนะครับบ่ายโมงครึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็อยากจะรู้ว่าระเบียบนี้ใช้กับคนทั่วไป หรือตามที่ กรมราชทัณฑ์อ้างว่ากสมเป็นคนขอแต่ผมฟังจากกสมและตรวจสอบแล้วกสมบอกไม่เขาต้องการกันคนที่ ถูกฝากขัง
ฮะ
ที่ศาลยังไม่ตัดสินเด็ดขาด
อ้อ
ก็ไม่ควรจะเอาไปอยู่ในเรือนจำ
ฮะ
นักโทษเด็ดขาด
อืม
ไม่ใช่เอานักโทษเด็ดขาดออกมาคนละเรื่องกันเพราะเนี่ยวันจันทร์หน้าเนี่ยเราก็จะเชิญ ทั้งทั้งหลายซึ่งหวังว่าจะให้เกียรติกรรมาธิการมาให้ข้อมูลนะครับว่าอะไรคือจริงอะไรคือเท็จ
ฮะ
แล้วนักโทษในเรือนจำใดบ้าง ที่ระเบียบนี้ออกมาเนี่ยมันมันใช้แล้วเป็นประโยชน์ ต่อนักโทษที่เอาออกจากคุก หรือเป็นประโยชน์ต่อนักโทษที่ เป็นผู้ต้องหาในคดีที่ยังไม่ถึงที่สุดแต่เอาไปขังในเรือนจำนะครับ
อืมๆ ฮะๆ ฮะ
ซึ่งขัดเจตนารมณ์นะครับส่วน วิธีการแก้ปัญหานะครับของกรณี นักโทษชายชั้นสิบสี่เนี่ยผมก็เรียนว่า ผมก็ออกมาทักนะเมื่อวานก็เริ่มเห็นคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนที่ได้รับโปรดเกล้าเป็นผู้นำฝ่ายค้าน
อือ ๆ ๆ ๆ ครับๆ
ออกมาทำหน้าที่สักทีนะ
ว่าควรจะตอบอืม
ไม่พูดเลยนะ
ๆ ๆ ฮะ
เออเพราะว่าติของฝ่ายค้านนะครับก็
ครับ
ที่เราทำหน้าที่เนี่ย ยืนยันนะครับไม่มีอคติใดๆแต่ต้องการความยุติธรรมเท่ากันยุติธรรมเสมอภาคและทำให้สังคมเนี่ยกลับไปสู่ความปรองดองด้วยการเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
ฮะๆ ครับ
นะครับเราจึงต้องไม่มีอภิสิทธิ์ใครเหนือใคร ชาวบ้านตาสีตาสายายมียายมากับอดีตนายกอดีตรัฐมนตรีเนี่ยมันต้องเท่ากัน
อืมอืมอืม
นะครับแต่การดูแลนะครับจะมากน้อยไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าได้รับอภิสิทธิ์จนกระทั่งไม่ต้องไม่ต้องติดคุกเลย
ครับ ฮะฮะ
หรือได้รับพระมหากรุณาธิคุณลดโทษ แล้วเนี่ยยังไม่ สามารถ ทำอะไรให้เขา รู้สึกว่าได้รับโทษเลยเนี่ยนะ
อืมอืมอืม
มันก็สังคมมันก็ไปต่อไม่ได้อะผมพูดตรงๆนะ
เข้าใจครับ ครับครับเอาละครับพี่เอเดี๋ยวตามกันต่อเพราะว่าเรื่องนี้เสียงมันเริ่มดังขึ้นคือคำถามมันถามคำเดียวกันเนี่ยดังนั้นตอนนี้เรื่องไปถึงรัฐมนตรีแล้วหมายความว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันในเรื่องถึงรัฐมนตรีรัฐมนตรีนี้อยู่ในการเมืองแล้วคือข้าราชการประจำก็อาจจะอึกอักอึกอักแต่ว่าก็มีหน้าที่แต่ นักการเมืองต้องรับผิดชอบต่อประชาชนด้วยครับ
ผมผมผมเล่านิดเดียวคุณว่า ผมได้รับการสื่อสารนะครับว่าเขาเนี่ยขอย้ายตัวเองจากกระทรวงไปจากกรมกันแล้ว ขอย้ายหน่วยราชการเลยนะ
โอ้ ไปดีกว่า
ผมก็บอกว่าถ้าย้ายไปเนี่ยไอ้คนมารับหน้าที่แทนมันก็ต้องติดคุกอยู่ดีอ่ะ
เข้าใจเข้าใจ
ทำไมเราไม่เอาเราไม่แก้ปัญหาภายใน
อ่าอ่าเข้าใจ
นะครับอันนี้คือกรมราชทัณฑ์นะอันที่สองคือคนในโรงพยาบาลตำรวจก็
ครับครับ
ก็รู้สึกนะครับแล้วมีปัญหามากว่าเขาเนี่ย
อ่า เดี๋ยวสัปดาห์หน้าว่าต่อพี่เอหมดเวลาถูกตัดแล้วครับ
มันได้ความเป็นธรรมก็ขอให้ทุกคนช่วยกันแก้ปัญหาครับคุณวาดครับ
ครับสวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand